และการเลื่อนออกไปครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงของเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea2morrow Official นะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ iPad Air แล้วก็ iPad Pro นะครับที่ทุกคนรอคอยกันอยู่นะครับ รอบที่แล้วนะครับผมเพิ่งบอกไปว่า iPad ที่จะเปิดตัวในเดือนมีนาเนี่ยมีการเลื่อนไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูต้นข่าวกันนะครับว่าทำไมถึงเลื่อนนะครับ แล้วใครเป็นคนให้ข่าวนี้นะครับ มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ มาร์ค กูมันนะครับเป็นนักวิเคราะห์นะครับ หรือว่าเป็นนักข่าวของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับ ก็ได้ให้ข่าวนะครับ เป็นการยืนยันออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการเปิดตัว iPad Air แล้วก็ iPad Pro นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยข่าวดังกล่าวยังไม่ได้ระบุวันนะครับว่าจะมีการเปิดตัววันไหนนะครับ ซึ่งเต้าข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีหลายกระแสนะครับ บอกว่าอาจจะไปเปิดตัวในงาน WWDC ปี 2024 หรือเปล่านะครับ หลังจากที่มาร์ค กูมันรายงานออกมานะครับ สื่อข่าวเจ้าดังอย่าง Mac Rumor นะครับ ก็ได้รายงานออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับ โดยเขาก็อ้างอิงนะครับบทความของมาร์ค กูมันนั่นแหละครับว่าน่าจะมีการเปิดตัว iPad ทั้ง 2 รุ่นนะครับ เป็น iPad รุ่นใหม่นะครับ โดยที่ iPad Air เนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกัน 2 รุ่นคือ iPad Air หน้าจอเล็กแล้วก็ตัว iPad หน้าจอใหญ่นะครับ ส่วน iPad Pro นะครับก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับ เพราะว่ามี 2 รุ่นอยู่แล้วนะครับ ทั้งตัว 11 นิ้วแล้วก็ตัว 12.9 นิ้วนั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าที่ iPad เปิดตัวช้าเนี่ยมาจาก iOS นะครับที่มีบั๊กเกิดขึ้นหรือเปล่า สื่อรายต่อไปนะครับอย่าง Apple Hub นะครับ เจ้านี้ก็ถือว่าให้ข่าวแม่นเลยทีเดียวนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ เขาบอกว่า Apple เนี่ยมีแผนที่จะเปิดตัว Product นะครับ ตัวนี้จริงตอนเดือนมีนาหรือไม่ก็เมษายนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ จากปัญหาซอฟต์แวร์ดังกล่าวครับทำให้ Apple นะครับต้องเลื่อนออกไปนะครับ และการเลื่อนออกไปครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงของเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ นั่นเป็นข่าวจาก Apple Hub นะครับ สื่อรายต่อไปนะครับ เจ้านี้ก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่นะครับที่ให้รายละเอียดข่าวแม่นพอสมควรอีกเช่นกันนะครับ อย่าง 9 to 5 Mac นะครับก็ได้อัปเดตนะครับข่าวๆนะครับว่าน่าจะมาในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ เราจะได้เห็น iPad ทั้ง 2 รุ่นนะครับ แหล่งข่าวนะครับก็อ้างอิงมาจากที่เดียวกัน นั่นก็คือของ Mark Gurman นะครับ เรื่องของการ launch product จากทาง Apple นะครับ สื่อข่าวที่เรานำมารายงานในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือได้ วันนี้ไม่ได้เลือกสื่อรองมารายงานเลยนะครับ จะเห็นว่าสำนักข่าวใหญ่ๆเนี่ยยืนยันตรงกันหมดแล้วนะครับ จากการวิเคราะห์รอบนี้นะครับ น่าจะไม่พลาดแล้วล่ะครับ iPad น่าจะมีการเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังเลงนะครับก็อดใจรอกันอีกแป๊บเดียวนะครับรอดูว่า iPad ตัวใหม่จะเป็นยังไงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อทีเดียวเลยดีกว่านะครับแล้วตอนนี้นะครับใครใช้รุ่นไหนอะไรยังไงอยู่บ้างอย่าลืมคอมเมนต์แชร์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับและถ้ามีข่าวใหม่นะครับจะรีบมารายงานให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันทันทีนะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ